อยากได้สะพานข้าม สะพานข้ามตรงนี้สัญจรชั่วคราวไปก่อนนะคะกว่าจะได้งบหลวงมามาซ่อมแซมตรงนี้ก็อยากได้สะพานข้ามเอาเอารถมอเตอร์ไซค์ข้ามไปซื้อของบ้างไปตลาดบ้างไปหาหมอบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆเล็กๆที่ไม่สบายอะค่ะ
ตอนนี้คือจะข้ามไปที่อื่นไม่ได้เลย
ช่วงนี้ก็ ไม่ได้แหละค่ะ
ข้างใน
ค่ะไม่ได้ค่ะอยากบอกฝากบอกท่านว่าให้มาช่วยเหลือชาวบ้านตรงนี้นับร้อยคนนะคะกำลังลำบากมากขณะนี้อะค่ะว่าเดินทางไปหาหมอก็ลำบากเหลือเกินค่ะก็ขาดทั้งอาหารด้วย อาหารแล้วก็ข้าวที่ว่าจะต้องหุงหากินค่ะตอนนี้ก็ ถ้าเกิดมันขาดหลายๆวันก็ไม่มีอะค่ะทางนู้นเพราะไม่มีร้านค้าร้านค้ามันอยู่ฝั่งนี้หมดนะคะก็อยากฝากบอกท่านว่าช่วยงบประมาณมาซ่อมแซมเร็วๆหน่อยอะค่ะ แล้วก็พืชผลทางเกษตรด้วยจะต้องเอาเอาออกค่ะต้องเดือดร้อนกระทบกันไปหมดเลยค่ะ
ต้องสามารถต้านน้ำที่มา แรงๆได้ต้องสร้างเป็นเป็นลักษณะเป็นสะพาน และอาจจะมีฝายใต้สะพานยังไงก็ว่ากันไปเพื่อเก็บกักน้ำนะฮะ คือการซ่อมเฉพาะหน้าเนี่ย ยังทำฝาย ไม่แข็งแรงพอแรงต้านทาน กับน้ำนี่ คงคงได้ ได้ไม่มากนัก ถ้าน้ำขนาดนี้ก็พังทุกพังทุกที่ฮะอย่างที่ปรากฏอยู่ขณะนี้ ถ้าเป็นอย่างนี้ คนที่เป็นเจ้าภาพน่าจะต้องเป็นจังหวัด น่าจะต้องเป็นจังหวัดที่มาเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุม ในส่วนของผมเองเนี่ย บางหน่วยงานเนี่ยผม ผมสั่งสั่งเขาไม่ได้ คิดว่าคงคงมีอำนาจอำนาจไม่เพียงพอถึงขนาดที่ ที่จะทำให้มันเกิดเป็นรูปธรรมมาได้